สิ่งที่สำคัญ
ครับ
ในงานบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราชเราจะเห็นว่าหลายๆท่านเตรียมบายศรีกันมาเหมือนอย่างช่วงของการบวงสรวงเองก็จะมีบายศรีหลากหลายรูปแบบที่มาเตรียมกันไว้แต่ปีนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งที่ทางจังหวัดนครพนมครับได้มีการจัดเตรียมบายศรีอย่างยิ่งใหญ่ที่บอกว่าเป็นบายศรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันด้วยพาไปชมการเตรียมความพร้อมของบายศรีกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่คือภาพบรรยากาศของคณะผู้จัดทำครับที่กำลังเตรียมอุปกรณ์จากการวางแผนกว่า1เดือนครับแล้วก็เริ่มลงมือผลิตชิ้นส่วนประกอบต่างๆแต่ละชิ้นส่วนที่กระจายกันไปตามหน้าที่ใช้เวลาอีกกว่า2สัปดาห์เพื่อจะทำบายศรี7ชั้นซึ่งทุกคนก็บอกว่าตั้งใจในการทำอย่างเต็มที่โดยนายธนบดีขวัญเมืองครับผู้จัดทำขบวนบายศรีสายบุญซึ่งเป็นผู้ออกแบบบายศรีต้นนี้นะครับบอกว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านได้ดำริอยากให้มีการจัดทำบายศรีมาร่วมในงานบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราชจึงได้มีการออกแบบเป็นบายศรี7ชั้นซึ่งให้ชื่อว่าบายศรี3ที่สุดความหมายนั่นก็คือสูงที่สุดในประเทศสวยที่สุดและก็ใหญ่ที่สุด การออกแบบของบายศรีต้นนี้นะครับใช้สีเหลืองและก็สีส้มเป็นโทนหลักโดยสีเหลืองหมายถึงสื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ส่วนสีส้มนั้นนะครับคือสีประจำจังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับ
ครับสำหรับรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับจะใช้ใบตองดอกไม้เป็นส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับมีการถ่ายทอดเรื่องราวสื่อถึงวิถีชีวิตชาวนครพนมได้แก่ส่วนฐานนะฮะได้ตกแต่งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดถัดมาจะมีการพับใบตองเป็นพญานาค7เศียรครับพร้อมกับการประดับเรือไฟและผ้าลายมุกซึ่งเป็นผ้าประจำจังหวัดนะครับ ถัดจากนั้นจะมีการประดับเศียรช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองครับพร้อมกับเรือหงส์สอดแทรกลวดลายขอพระราชทานโดยใช้เทคนิคการพับดอกไม้สดในแต่ละชั้นบายศรีนะครับได้ประดับลายสีโคตบูรณ์ส่วนยอดนะครับจะมีการออกแบบเป็นพระธาตุพนมพร้อมฉัตร7ชั้นนะฮะด้านบนสุดเลยสำหรับไฮไลท์ของบายศรีนะครับคือความสูงของบายศรีโดยขนาดมีความสูงรวม7เมตร70เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับพี่โต
ครับ
ซึ่งเป็นบายศรีที่ใหญ่ที่สุดและหากนับรวมกับฐานที่ใช้เคลื่อนนะฮะจะมีความสูงถึง10เมตรกันเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามนะฮะหนึ่งในผู้จะทำบายศรีเล่ากับทีมข่าวว่าเคยมีโอกาสได้ทำบายศรีให้กับจังหวัดอุดรธานีและหนองคายที่มีความสูงเพียง5เมตรก็เป็นขนาดที่ใหญ่มากแล้วนะครับในครั้งนี้ได้ทำบายศรีที่สูงกว่า7เมตรยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยนะครับ โดยจะยิ่งตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องชาวนครพนมนะครับทางนี้ทีมงานได้วางแผนประกอบชิ้นส่วนต่างๆคาดว่าจะใช้เวลาตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับให้เสร็จก่อนเคลื่อนขบวนในเย็นวันนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะชมความสวยงามของบายศรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้นะครับก็สามารถที่จะมาชมด้วยสายตาของทุกท่านที่จังหวัดนครพนมบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชนี้ในเย็นวันนี้นั่นเองนะครับหรือท่านใดบอกว่า เดินทางไม่ทันแล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมความสวยงามไปพร้อมๆกัน กับบรรยากาศการรำบวงสรวงในการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทาง NBT 11 ทีวีอีสานของเรา และก็ทางแฟนเพจ Facebook NBTUBON ตั้งแต่ช่วง
19 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับ
ครับผมจะได้เห็นความสวยงามนี่คือเป็นบรรยากาศของการประกอบชิ้นส่วนต่างๆของบายศรีนี่คือยังไม่ได้ยกประกอบที่ฐานเคลื่อนกำลังประกอบในส่วนต่างๆเขาบอกว่าใช้
อืม ใช่ เวลา
เวลาแล้วก็ความท้าทายทีมงานในการออกแบบบอกว่า ยังไม่รู้ว่าภาพจะสวยงามขนาดไหนแต่ตั้งใจว่าทำเต็มที่และจะได้เห็นพร้อมกันทั้งทีมงานกับเราเองก็เห็นพร้อมกัน
อา ใช่ เก่งมีโอกาสได้เดินไปแอบๆดูเขา
ครับ
หูเขาทั้งนั่งร้านทั้งหูมันสูงมากอะ
ครับ
คนใช้คนเยอะมากเลย เก่งว่าต้องอลังแมกมากๆแน่นอนเลย
ใช่ครับผมนี่คือถือว่าเป็นบายศรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมชมในบรรยากาศของงานบวงสรวงในครั้งนี้กันด้วยนะครับ
อืม อืม ครับ